เขาเป็นมหาเศรษฐีที่มีทุกอย่างแต่สิ่งที่เขาเห็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตวันนั้นทำให้ หัวใจที่แข็งกระด้างต้องสั่นไหวเมื่อแม่ คนหนึ่งค่อยๆวางนมลูกกลับเข้าชั้นเพราะเงินไม่พอและจากวินาทีนั้นการตัดสินใจ เพียงครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไป ตลอดกาลสุดารัตนพรยืนอยู่หน้าชั้นวางนม เด็กเป็นเวลานานเกินไปมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะอุ้มน้องอรุณไว้แนบอกเด็กน้อยหลับสนิทลมหายใจแผ่วเบาสม่ำเสมอราวกับไม่รู้เลยว่าโลกของเขาในวันนี้เปราะบางแค่ไหน อีกมือหนึ่งของซูด้าจับรถเข็นที่มีของเพียงไม่กี่อย่างข้าวสารถุงเล็กไข่ไก่แผง เล็กและผักราคาถูกที่เธอเลือกแล้วเลือกอีกจนแน่ใจว่าถูกที่สุดน้องมลิรัตนพร เด็กหญิงวัยหกขวบยืนอยู่ข้างแม่ดวงตาใส ของเธอมองขวดนมในมือแม่อย่างเงียบๆเธอไม่พูดอะไรแต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม เด็กหญิงสังเกตเห็นทุกอย่างตั้งแต่สีหน้าลังเลของแม่ไปจนถึงลมหายใจที่ถูกกลั้นไว้ เหมือนคนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจซูดา หยิบนมผงยี่ห้อที่ลูกเคยกินประจำขึ้นมา จากชั้นราคาเล็กๆใต้ขวดเหมือนตัวหนังสือธรรมดาแต่สำหรับเธอมันหนักราวกับหินก้อนใหญ่เธอคิดถึงเงินในกระเป๋าคิดถึงค่าเช่า ห้องที่ค้างอยู่คิดถึงค่าไฟที่ยังไม่จ่าย และคิดถึงวันพรุ่งนี้ที่ไม่รู้จะเป็น อย่างไรแม่มลิเรียกเสียงเบาสูด้าหันไป ยิ้มให้ลูกสาวรอยยิ้มที่พยายามแข็งแรงไม่เป็นไรลูกแม่แค่ดูเฉยๆเธอมองนมในมืออีกครั้งก่อนจะค่อยๆวางมันกลับเข้าชั้นอย่าง ระมัดระวังราวกับกลัวว่าการวางแรงเกินไป จะทำให้ความจริงแตกสลายเสียงขวดกระทบชั้นเบาๆนั้นดังในใจเธอมากกว่าสิ่งใดในมุมหนึ่งของซุปเปอร์มาร์เก็ตชายคนหนึ่งยืนพิง ชั้นวางของด้วยท่าทีสงบชายคนนั้นคือ ชัยวัฒน์กิติศักดิ์เขาสวมสูทเรียบหรู นาฬิกาบนข้อมือสะท้อนแสงไฟเย็นๆดวงตาของ เขาคมและนิ่งเหมือนคนที่เคยชินกับการมอง โลกจากมุมสูงตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจมองครอบครัวเล็กๆนั้นเลยแต่ภาพผู้หญิงที่ยืนนานเกินไปหน้าชั้นนมทำให้สายตาของเขาหยุดลงโดยไม่รู้ตัวและเมื่อเขาเห็นเธอวางนม กลับเข้าชั้นเล็กๆของเด็กหญิงกำชายเสื้อแม่แน่นหัวใจของชัยวัฒน์ก็เหมือนถูกบาง อย่างกระแทกเบาๆภาพหนึ่งผุดขึ้นมาในความ ทรงจำชายร่างผอมในเสื้อเก่าๆยืนก้มหน้าใน ร้านขายของชำเสียงเจ้าของร้านถอนหายใจยาว ภาพของพ่อปรีชากิตติสัจจักในวันที่ยังเป็นเพียงแรงงานรับจ้างค่าแรงวันต่อวันและต้องเลือกว่าจะซื้อข้าวหรือซื้อนม ชัยวัฒน์ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาไม่ชอบความรู้สึกนี้ความรู้สึกที่ทำให้กำแพงในใจ สั่นไหวเขาเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้อดีตมาครอบงำอีกแต่ผ้าตรงหน้าไม่ ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆซูด้าเข็นรถไปที่แคชเชียร์นารีแซ่ลิมพนักงานสาววัยยี่สิบปลาย ปลายรับของจากรถเข็นด้วยท่าทีสุภาพเธอ สังเกตเห็นของน้อยชิ้นผิดปกติ และมองไปที่เด็กในอ้อมแขนซูด้าอย่างเข้าใจแต่หน้าที่ของเธอมีเพียงคิดเงินและรับ เงินเธอไม่อาจทำอะไรมากกว่านั้นทั้งหมด เท่านี้นะคนารีพูดเบาๆซูด้าพยักหน้าหลวง เงินจากกระเป๋าผ้าใบเก่านับเหรียญและธนบัตรอย่างช้าๆทุกวินาทีเหมือนยาวนานเธอ กลั้นหายใจจนกระทั่งนารียิ้มบางๆพอดีค่ะคำว่าพอดีทำให้สุดารู้สึกทั้งโล่งใจและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันพอดีในวันนี้แต่ พรุ่งนี้แหละเธออุ้มน้องอรุณแน่นขึ้นราว กับจะปกป้องลูกจากโลกที่ไม่เคยพอดีสำหรับ คนอย่างเธอขณะที่ซูด้ากำลังจะเข็นรถออกไป สมคิดวงศธรผู้จัดการร้านเดินผ่านมาพอดี สายตาเขามองครอบครัวเล็กๆอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหันไปตรวจดูแถวชำระเงินอื่นเขาเห็น ความลำบากแต่เลือกที่จะไม่เห็นเพราะในโลก ของเขากฎและภาพลักษณ์สำคัญกว่าเรื่องอื่น ได้ชัยวัฒน์ยืนมองอยู่ไม่ไกลเขาเห็นทุกอย่างตั้งแต่การนับเงินไปจนถึงสีหน้าที่ พยายามไม่ร้องไห้ของซูด้าเขารู้สึกเหมือน มีมือที่มองไม่เห็นบีบหัวใจเขาแน่นขึ้น เรื่อยๆเมื่อซูด้าเดินออกจากร้านประตู กระจกเลื่อนปิดลงอย่างเงียบงันชัยวัฒน์หยิบกุญแจรถขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเขาลังเล เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะเดินตามออกไปลาน จอดรถร้อนจากแสงแดดบ่ายซูด้าเดินช้าๆมือ หนึ่งจับมือมะลิอีกมืออุ้มน้องอรุณเธอไม่ ได้รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังมองตามด้วย สายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและความทรงจำชัยวัฒน์หยุดอยู่ห่างๆเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรไม่เคยมีใครสอนเขาว่าควรทำอย่างไรเมื่อเห็นความเจ็บปวดของคนแปลกหน้าแต่เสียงของพ่อในความทรงจำดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่าถ้าวันหนึ่งลูกมีมากกว่าคนอื่นอย่าลืมคน ที่ไม่มีซูด้าเดินไปถึงป้ายรถเมล์เก่าๆเธอวางถุงของลงสูดลมหายใจลึกเหมือนคนที่เพิ่งผ่านการต่อสู้เธอลูบหัวมะลิอย่าง อ่อนโยนเดี๋ยวถึงบ้านแม่จะทำข้าวให้นะลูกมะลิพยักหน้าแต่ดวงตาเด็กหญิงมองไปที่อกของแม่ที่ไม่มีนมสำหรับน้องชายเธอไม่เข้าใจทุกอย่างแต่หัวใจเล็กๆของเธอรู้ว่ามี บางอย่างไม่ถูกต้องชัยวัฒน์ยืนอยู่ไม่ไกล เสียงรถผ่านไปมาเหมือนฉากหลังที่เลือนรางเขามองครอบครัวนั้นด้วยหัวใจที่เริ่มแตกออกเป็นรอยเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตของใครแต่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าถ้าเขาหันหลังกลับตอน นี้เขาจะต้องใช้ชีวิตที่เหลือๆอยู่กับคำถามว่าถ้าวันนั้นฉันทำอะไรสักอย่าง และในวินาทีนั้นเองเมื่อรถเมล์สายหนึ่ง กำลังจะเข้าป้ายชัยวัฒน์ก้าวเท้าออกไปหนึ่งก้าวการตัดสินใจที่ดูเล็กน้อยแต่กำลังจะพาเรื่องราวทั้งหมดไปสู่จุดที่ไม่มีใคร คาดคิดรถเมล์จอดสนิทพร้อมเสียงลมหายใจของ เครื่องยนต์ที่ดังแผ่วๆซูด้าขยับตัว เตรียมขึ้นรถเธออุ้มน้องอรุณให้กระชับมือ อีกข้างจับมือมาลิแน่นเด็กหญิงก้าวขึ้น บันไดอย่างระมัดระวังสายตายังคงมองพื้น เหมือนกลัวจะสะดุดโลกที่ไม่มั่นคงใบนี้ขอ โทษครับเสียงผู้ชายดังขึ้นด้านหลังทำให้ ซูด้าหยุดชะงักเธอหันไปช้าๆหัวใจเต้นแรง โดยไม่รู้สาเหตุชายตรงหน้าแต่งกายเรียบร้อยเกินกว่าจะเป็นคนธรรมดาที่ป้ายรถเมล์ดวงตาเขาคมแต่ไม่แข็งราวกับกำลังต่อสู้ กับความลังเลของตัวเองคุณทำของตกครับชัยวัฒน์ยื่นธนบัตรใบหนึ่งออกมาซูด้ามอง มือเขาแล้วส่ายหน้าอย่างรวดเร็วไม่ใช่ของ ฉันข้าชัยวัฒน์ชะงักไปเล็กน้อยเขารู้สึกได้ถึงกำแพงบางอย่างที่ผู้หญิงคนนี้สร้าง ขึ้นจากความภาคภูมิใจผมขอคุยด้วยสักได้ไหมครับซูด้ามองรถเมล์ที่กำลังรอเธอลังเลแต่สุดท้ายก็พยักหน้าเบาๆมะลิหันมามองชายแปลกหน้าด้วยสายตาระแวดระวังเด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้แม่มากขึ้นชัยวัฒน์สูดลมหายใจ เมื่อกี้ผมเห็นคุณในร้านคำพูดนั้นทำให้ สุดาเกรงขึ้นทันทีเธอคิดถึงนมที่วาง กลับเข้าชั้นความอับอายที่พยายามฝังไว้ ลึกๆเริ่มโผล่ขึ้นมาอีกครั้งถ้าคุณจะตำหนิฉันไม่ครับเขารีบพูดผมไม่ได้มาที่จะตำหนิผมแค่อยากช่วยคำว่าช่วยรออยู่กลาง อากาศสุดารู้สึกเหมือนมันหนักอึ้งเธอเคย ได้ยินคำนี้มาก่อนบางครั้งมันมาพร้อมสายตาสงสารบางครั้งมาพร้อมเงื่อนไขแต่ครั้ง นี้เธอเห็นเพียงความจริงใจที่ยังไม่ สมบูรณ์ในดวงตาของเขาฉันไม่รับเงินจากคน แปลกหน้าเธอพูดเสียงเรียบแต่สั่นเล็กน้อยชัยวัฒน์พยักหน้าผมเข้าใจเขาหยุดไป ครู่หนึ่งนั้นขอเล่าอะไรให้ฟังสั้นๆได้ ไหมครับซูด้ามองลูกๆแล้วพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจรถเมล์คันนั้นปิดประตูและขับออกไป ช่วงเวลาสั้นๆถูกยืดออกเป็นสิ่งสำคัญพ่อผมเคยจนมากชัยวัฒน์เริ่มพูดเสียงเขานุ่ม ลงเขาเคยยืนในร้านแบบเดียวกับคุณวันนี้เคยต้องเลือกว่าจะซื้อนมให้ลูกหรือเก็บเงินไว้สำหรับพรุ่งนี้ซูด้าเงียบเธอไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือแม้แต่น้ำเสียงของชายคนนี้ไม่ได้ฟังดูเหมือนเรื่องแต่งเขาสอน ผมว่าความช่วยเหลือที่แท้จริงไม่ควรทำให้ ใครรู้สึกต่ำกว่าใครชัยวัฒน์มองน้องอรุณที่หลับอยู่ผมไม่อยากให้ลูกคุณต้องขาดอะไรเพราะความเงียบของผู้ใหญ่ซูด้ากลืนน้ำลายความเข้มแข็งที่เธอสร้างไว้เริ่มมี รอยร้าวมะลิมองหน้าชายคนนั้นอย่างพินิจเธอเห็นแววตาที่ไม่เหมือนคนอื่นถ้าไม่ใช่เงินชัยวัฒน์พูดต่อผมขอซื้อของให้เด็กๆได้ไหมครับแค่วันนี้ซูด้าหลับตาอยู่ครู่หนึ่งเธอคิดถึงคืนที่ผ่านมาที่ต้องเจือจางนมเพราะกลัวจะหมดเร็วคิดถึงเสียงร้องให้เงียบๆของตัวเองในความมืดเมื่อเปิดตาขึ้นเธอเห็นมะลิมองเธออย่างคาดหวังปน กังวลแค่วันนี้นะคะซูด้าพูดเบาๆและฉันจะจำไว้ว่าฉันติดคุณชัยวัฒน์ยิ้มบางๆไม่ ต้องติดผมครับแค่สัญญาว่าวันหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสจะส่งต่อให้คนอื่นพวกเขากลับเข้าไปในร้านอีกครั้งนารีที่แคชเชียร์มองเห็นก็แปลกใจเล็กน้อยสมคิดเหลือบตามองอย่าง ไม่เข้าใจแต่ไม่พูดอะไรชัยวัฒน์หยิบนมผง ใส่รถเข็นเพิ่มผ้าอ้อมข้าวของจำเป็นเล็กน้อยเขาไม่หยิบเกินจำเป็นราวกับตั้งใจ รักษาศักดิ์ศรีของซูด้าไว้ทุกวินาทีมะลิช่วยหยิบของด้วยใบหน้าที่เริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆเธอหันไปกระซิบกับแม่แม่น้องจะได้กินนมแล้วใช่ไหมซูด้าพยักหน้าน้ำตาคลอแต่ ไม่ไหลใช้เจ้าที่แคชเชียร์นารีสแกนของด้วย มือที่สั่นเล็กน้อยเธอไม่รู้เหตุผลทั้งหมดแต่หัวใจเธออบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดชัยวัฒน์จ่ายเงินโดยไม่พูดอะไรสมคิดมอง เหตุการณ์นั้นด้วยสายตานิ่งๆเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกไม่สบายใจโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนออกจากร้านลมเย็นพัดผ่านสุด้าหยุดยืนเธอหันมาหาชัยวัฒน์ขอบคุณนะคะคำพูดสั้นๆแต่หนักแน่นฉันจะไม่ลืมชัยวัฒน์พยักหน้าถ้าคุณไม่รังเกียจผมขอไปส่งถึงบ้านได้ไหมครับแดดร้อนซูด้าลังเลแต่พยักหน้าอีกครั้งรถของชัยวัฒน์จอดอยู่ไม่ไกลภายในรถเงียบสงบมะลินั่งเบาะหลังมองออกไปนอกนอกหน้าต่างด้วยความตื่นเต้นเล็กๆน้องอรุณยังคงหลับเหมือนเดิมราวกับรู้ว่ามีใครบาง คนกำลังดูแลเขาอยู่ระหว่างทางสุดาเล่าเรื่องชีวิตของเธออย่างเรียบง่ายสามีจากไปทิ้งหนี้ไว้ความพยายามทำงานทุกอย่างที่พอทำได้ชัยวัฒน์ฟังโดยไม่ขัดไม่ถามคำถามที่ทำให้เจ็บเขาเห็นภาพแม่ที่แข็งแรงกว่าที่คำพูดใดจะอธิบายได้เมื่อถึงห้องเช่าเล็กๆชัยวัฒน์ช่วยถือของขึ้นไปสุดาเปิดประตูห้องแคบแต่สะอาดเธอวางน้องอรุณลงบนที่นอนเล็กๆเด็กน้อยขยับตัวเล็กน้อยก่อน จะสงบลงอีกครั้งชัยวัฒน์มองภาพนั้นหัวใจ เขาอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาคิดถึงพ่อคิดถึงวันที่ไม่มีใครช่วยและคิดถึงวันที่วันนี้เขาเลือกจะไม่หันหลังกลับผมต้องไปแล้วครับเขาพูดเบาๆสูด้าพยักหน้าขอบคุณอีกครั้งค่ะก่อนเดินออกไปชัยวัฒน์หยุดที่ประตูถ้ามีอะไรฉุกเฉินนี่เบอร์ผม เขาวางกระดาษแผ่นเล็กไว้ไม่ต้องเกรงใจ ประตูปิดลงซูด้ายืนอยู่ในห้องเงียบเงียบเงียบมองกระดาษใบนั้นน้ำตาที่กลั้นไว้มาทั้งวันไหลออกมาอย่างเงียบงันมะลิเข้ามากอดแม่แน่นแม่ร้องให้ทำไมเด็กหญิงถามซูดา ยิ้มทั้งน้ำตาเพราะแม่ดีใจจะขณะเดียวกัน ชัยวัฒน์เดินลงบันไดความรู้สึกหนักอึ้งใน ใจคลายลงเล็กน้อยแต่เขารู้ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นบางสิ่งกำลังถูกปลุกขึ้น ในตัวเขาสิ่งที่พ่อเคยหวังให้เขาเป็นและในความเงียบของบ่ายวันนั้นชีวิตของทั้ง สองครอบครัวเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ โดยยังไม่มีใครรู้ว่าการติดตามครั้งนั้นจะพาไปไกลกว่าที่คิดคืนนั้นสุดาแทบไม่ ได้นอนเสียงพัดลมเก่าหมุนครืดคราดอยู่มุม ห้องเธอนั่งพิงผนังมองน้องอรุณที่นอนหลับอย่างอิ่มท้องเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันกลิ่นนมอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศทำให้หัวใจที่ตึงเครียดมานานค่อยๆคคลายลงมะลินอนตะแคง ข้างน้องมือเล็กๆวางบนผ้าห่มราวกับทำหน้าที่เฝ้าเวรโดยไม่รู้ตัวซูด้ามองกระดาษแผ่นเล็กบนโต๊ะเบอร์โทรของชัยวัฒน์เขียนด้วยลายมือเรียบง่ายเธอไม่เคยเคยชินกับการมีทางเลือกมากนักชีวิตที่ผ่านมาเต็มไป ด้วยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเธอสัญญากับตัว เองว่าจะไม่ใช้เบอร์นั้นถ้าไม่จำเป็นจริง หาความช่วยเหลือที่ได้รับวันนี้เหมือนแสง เทียนเล่มเล็กเธอไม่อยากให้มันดับเพราะ ความประมาทของตัวเองเช้าวันต่อมาซูดา ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเธอเตรียมข้าว ต้มบางๆใส่ถ้วยเล็กมาลีนั่งกินเงียบๆก่อน จะลุกไปช่วยล้างถ้วยอย่างคล่องแคล่วเกิน วัยน้องอรุณตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงอ้อแอ ซูดาชงนมอย่างระมัดระวังมือไม่สั่น เหมือนทุกวันความรู้สึกผิดที่ต้องเจอจาง นมหายไปเธอหายใจโล่งเป็นครั้งแรกในรอบนาน เธอออกไปทำงานรับจ้างตามปกติเก็บผักใน ตลาดตอนเช้าล้างจานในร้านอาหารเล็กๆตอนสาย ชีวิตยังคงหนักแต่ไม่อึดอัดเหมือนก่อนเธอ รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง แม้จะไม่เห็นแต่ก็รับรู้ได้ถึงแรงค้ำจุน เงียบๆในเวลาเดียวกันชัยวัฒน์นั่งอยู่ใน ห้องทำงานกระจกใสบนตึกสูงมองเมืองที่ เคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่างเขาไม่เคยรู้สึก ว่าความสูงนี้ทำให้เขาใกล้ใครมากขึ้นเลย ตรงกันข้ามมันทำให้เขาห่างไกลแต่ภาพแม่ ลูกสามคนนั้นยังติดอยู่ในหัวใจเขาหยิบ แฟ้มงานขึ้นมาแต่สายตากลับลอยไปไกลกว่า ตัวเลขและกราฟพ่อครับถ้าผมช่วยคนหนึ่งคนผม จะเปลี่ยนโลกได้ไหมเสียงในความทรงจำดัง ขึ้นเขาหลับตานึกถึงปรีชาผู้ชายที่เคยยืน ก้มหน้าในร้านขายของชำชัยวัฒน์รู้ดีว่า เขาไม่อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบแต่เขาอาจ เปลี่ยนโลกของใครบางคนได้และบางทีนั่นอาจ เพียงพอเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อ ความสั้นๆถึงผู้ช่วยส่วนตัวขอให้หาข้อมูล เกี่ยวกับโครงการฝึกงานระยะสั้นสำหรับแม่ เลี้ยงเดี่ยวและคลินิกเด็กใกล้ย่านห้อง เช่าของซูดาเขาไม่ต้องการให้ความช่วย เหลือเป็นเพียงชั่วคราวเขาอยากให้มันเป็น สะพานไม่ใช่ไม้ค้ำที่ต้องพึ่งตลอดไปบ่าย วันนั้นซูดากลับถึงห้องมาลานั่งทำการ บ้านอยู่มุมห้องน้องอรุณหลับในเปลผ้าเธอ วางถุงผักลงพลันได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ หัวใจเธอเต้นแรงความทรงจำเรื่องเจ้าหนี้ผุดขึ้นมาแต่เมื่อเปิดประตูเธอเห็นชายวัย กลางคนในชุดสุภาพยิ้มอย่างเป็นมิตรขอโทษ ครับผมมาจากคลินิกใกล้ๆนี้เขายื่นบัตรให้ มีคนติดต่อให้เราแวะมาดูสุขภาพเด็กสุดา ชะงักเธอไม่ต้องถามว่าใครเธอพยักหน้า อย่างเกรงใจการตรวจเป็นไปอย่างเรียบง่าย หมอชมว่าน้องอรุณแข็งแรงขึ้นมาลีได้รับคำ แนะนำเรื่องโภชนาการเด็กหญิงฟังอย่างตั้ง ใจราวกับเป็นนักเรียนตัวน้อยในห้องเรียน ชีวิตหลังจากหมอไปสุดานั่งลงอย่างอ่อน แรงความรู้สึกซาบซึ้งท่วมท้นเธอหยิบกระดาษเบอร์โทรขึ้นมาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกดโทรออกเสียงปลายสายรับอย่างสุภาพชัยวัฒน์ครับสุดาสูดลมหายใจขอบคุณนะคะสำหรับทุกอย่างฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงคุณ ตอบแทนแล้วครับเขาตอบทันทีคุณดูแลลูกๆของ คุณอย่างดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่พ่อผมเคย ทำพูดนั้นทำให้สุดาน้ำตาคลอเธอไม่รู้ว่า ความเงียบระหว่างสายมีความหมายมากแค่ไหน แต่เธอรู้ว่ามันไม่อึดอัดมันอบอุ่นวัน เวลาผ่านไปอย่างเงียบๆชัยวัฒน์ไม่ได้เข้า มาในชีวิตเธออย่างโจ่งแจ้งเขาเพียงเปิด ประตูบางบานให้เธอเลือกเดินเองซูด้าได้ เข้าฝึกงานในร้านเบเกอรี่เล็กๆใกล้บ้าน งานหนักแต่มั่นคงมาลีได้ไปโรงเรียนอย่าง สม่ำเสมอรุนมีนมพอไม่ต้องนับช้อนอีก ต่อไปคืนหนึ่งฝนตกหนักเสียงฝนกระทบสังกะสี ดังสม่ำเสมอไฟในห้องกระพริบก่อนจะดับสุด ซูด้าจุดเทียนมะลิขยับมานั่งใกล้แสง เทียนส่องหน้าเด็กหญิงให้ดูจริงจังเกินวัย แม่หนูอยากเป็นคนดีเหมือนลุงคนนั้นมะลิ พูดเบาๆซูด้ายิ้มคนดีไม่ต้องรวยก็ได้ลูก แค่ใจดีมะลิพยักหน้าอย่างเข้าใจแบบเด็กๆ แต่คำพูดนั้นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในดินชุ่มน้ำในอีกฟากของเมือง ชัยวัฒน์ยืนอยู่หน้ากรอบรูปพ่อในบ้าน เงียบๆเขาวางดอกไม้เล็กๆหน้าตัวบูชาผม พยายามแล้วนะพ่อเขาพูดกับความเงียบผมไม่ ปล่อยให้ใครต้องอายเหมือนพ่อวันนั้น โทรศัพท์เขาสั่นมีข้อความจากซูด้าเป็นรูปมะลิยิ้มกว้างถือสมุดการบ้านและน้องอรุณ หลับสบายในเปลผ้าข้อความสั้นจันใต้ภาพ เขียนว่าขอบคุณที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่ ดีค่าชัยวัฒน์ยิ้มความสำเร็จที่เคยวัด ด้วยตัวเลขวันนี้ถูกวัดด้วยภาพเล็กๆสอง ภาพเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบยังมีบททด สอบรออยู่แต่เขาไม่กลัวอีกต่อไปเพราะเขา ไม่ได้เดินลำพังเช้าวันถัดมาข่าวลือเล็กๆ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเริ่มแพร่ไปนารีเล่าให้ เพื่อนฟังถึงวันที่เห็นผู้ชายคนหนึ่ง เลือกช่วยโดยไม่ทำให้ใครอับอายสมคิดได้ ยินผ่านหูเขาไม่พูดอะไรแต่ในใจเริ่มตั้งคำถามกับกฎที่เขาเคยยึดถือบางทีการมองไม่ เห็นอาจเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุด ซูด้าเดินผ่านร้านนั้นอีกครั้งเธอไม่หยุด มองชั้นนมเหมือนเดิมเธอเดินตรงด้วยหลัง ที่ตั้งขึ้นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะเธอมีเงิน มากขึ้นแต่เพราะเธอมีศรัทธาในวันพรุ่งนี้ มากขึ้นและในช่วงเวลาที่ดูธรรมดาเหล่านี้ ความเปลี่ยนแปลงค่อยๆสะสมเงียบงันแต่มั่น คงเหมือนสายน้ำที่ไหลไม่หยุดมุ่งหน้าไป สู่ทะเลที่กว้างกว่าเดิมฤดูฝนผ่านไปอย่าง เชื่องช้าเมืองเริ่มเปลี่ยนสีจากเทาเป็น เขียวซูด้าเริ่มคุ้นชินกับการตื่นเช้า เพื่อไปทำงานที่ร้านเบเกอรี่กลิ่นขนมปัง อบใหม่กลายเป็นกลิ่นประจำวันมือของเธอ หยาบขึ้นจากการนวดแป้งแต่หัวใจกลับอ่อน โยนกว่าเดิมเธอเรียนรู้สูตรใหม่ๆอย่าง ตั้งใจเพราะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่งานแต่มัน คือโอกาสมะลิกลับจากโรงเรียนพร้อมเรื่อง เล่ามากมายเด็กหญิงเริ่มยิ้มง่ายขึ้น เสียงหัวเราะเติมเต็มห้องเช่าเล็กๆหนอง อรุณโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแก้มกลมแดง เสียงหัวเราะของเขาเหมือนระฆังเล็กๆที่เตือนใจซูด้าว่าการดิ้นรนของเธอไม่สูญเปล่า วันหนึ่งผู้จัดการร้านเบเกอร์เรียกซูด้าเข้าไปคุยเธอทำงานดีนะซูด้าเขาพูดตรงไป ตรงมาฉันอยากให้เธอลองดูตำแหน่งประจำคำว่าประจำทำให้ซูด้านิ่งไปชั่วครู่มันหมาย ถึงรายได้ที่มั่นคงประกันเล็กๆน้อยๆและความกล้าที่จะวางแผนอนาคตเธอโค้งศีรษะ ขอบคุณน้ำตาคลออย่างห้ามไม่อยู่ข่าวดีนั้นเหมือนแสงแดดอ่อนๆในใจแต่ชีวิตไม่เคย ให้ทุกอย่างมาง่ายวันหนึ่งขณะซูด้ากำลัง กลับบ้านเธอพบจดหมายเตือนค่าเช่าที่ประตูเจ้าของห้องต้องการขึ้นค่าเช่าเธอยืนอ่าน ซ้ำหลายรอบหัวใจหนักอึ้งความมั่นคงที่เพิ่งก่อร่างเหมือนถูกเขย่าอีกครั้งคืนนั้นซูด้านั่งเงียบมาลีรับรู้ถึงความผิดปกติแม่เป็นอะไรหรือเปล่าซูด้ายิ้มบางๆไม่เป็นไรลูกแม่แค่คิดเรื่องงานแต่ความจริงเธอกำลังคิดถึงทางเลือกที่จำกัดและคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองว่าจะไม่ขอความช่วยเหลือโดยไม่จำเป็นเธอมองกระดาษเบอร์โทรอีกครั้งมันยังอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้เธอเลือกจะวางมันลงในอีกด้านหนึ่ง ชัยวัฒน์เริ่มผลักดันโครงการเล็กๆภายในบริษัทสนับสนุนการฝึกงานให้แม่เลี้ยง เดี่ยวโดยไม่ตีตราเขาไม่ออกหน้าแต่ตั้งใจ ให้ระบบทำงานแทนตัวบุคคลการเปลี่ยนแปลง เงียบๆนี้เริ่มสร้างแรงกระเพื่อมเล็กๆใน องค์กรวันเปิดโครงการชัยวัฒน์ยืนมองผู้เข้าร่วมจากระยะไกลและในกลุ่มนั้นเขาเห็นสุดาเธอแต่งตัวเรียบง่ายแต่แววตาแน่วแน่เมื่อสายตาทั้งสองสบกันพวกเขาพยักหน้าให้ กันเพียงเล็กน้อยไม่มีคำพูดแต่มีความเข้าใจหลังงานซูด้าเดินเข้ามาหาเขาฉันไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่เป็นของคุณเธอพูดตรงๆชัยวัฒน์ยิ้มผมตั้งใจไม่ให้คุณรู้เขาหยุดเล็กน้อยผมอยากให้คุณได้โอกาสเพราะความสามารถไม่ใช่เพราะผมคำพูดนั้นทำให้สุดา รู้สึกได้รับการเคารพอย่างแท้จริงเธอโค้ง สีสันเล็กน้อยขอบคุณค่าความสัมพันธ์ของ ทั้งสองยังคงมีระยะห่างที่เหมาะสมไม่ใกล้เกินไปไม่ห่างเกินไปแต่เต็มไปด้วยความไว้ใจวันหนึ่งมาลีได้เขียนเรียงความเรื่องคน ที่หนูอยากเป็นเด็กหญิงเขียนถึงแม่เขียน ถึงคนใจดีที่ไม่ทำให้ใครอายและเขียนถึงโลกที่ทุกคนช่วยกันโดยไม่ต้องมีชื่อเสียง เรียงความนั้นถูกอ่านในงานโรงเรียนซูดานั่งฟังน้ำตาไหลอย่างเงียบงันชัยวัฒน์ที่นั่งอยู่ท้ายห้องในฐานะผู้สนับสนุนโครงการศึกษาฟังด้วยหัวใจที่เต็มจนล้นเขาไม่เคยคิดว่าการตัดสินใจใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตวันนั้นจะย้อนกลับมาเป็นบทเรียนให้เขาเองแต่บททดสอบยังไม่จบเมื่อเจ้าของห้องเช่ามายืนที่ประตูด้วยสีหน้าเคร่งเครียดผมต้องการเงินเพิ่มถ้าไม่ได้ก็ต้องย้ายออกซูด้าพยายามอธิบายพยายามขอเวลาคำตอบคือความเงียบเธอปิดประตูหัวใจ สั่นไหวมาลิกอดแม่แน่นน้องอรุณร้องไห้เหมือนรับรู้ความตึงเครียดซูด้าตัดสินใจ โทรหาชัยวัฒน์เป็นครั้งแรกด้วยความจำเป็น จริงๆเสียงปลายสายยังคงสงบเหมือนเดิมเธอ เล่าเรื่องทั้งหมดโดยไม่ร้องให้แต่คำพูด ขาดห้องชัยวัฒน์ฟังเงียบๆคุณอยากให้ผม ช่วยแบบไหนเขาถามซูด้าคิดครู่หนึ่งช่วย ชี้ทางก็พอค่าไม่ต้องแก้ปัญหาแทนคำตอบ นั้นทำให้ชัยวัฒน์ยิ้มเขานัดหมายเธอให้พบ ที่สำนักงานกฎหมายของบริษัทไม่ใช่เพื่อ ใช้อำนาจแต่เพื่อให้คำแนะนำเรื่องสัญญา เช่าสิทธิผู้เช่าและทางเลือกที่เป็นธรรม ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาซูได้ย้ายไปห้องเช่า ที่เหมาะสมกว่าค่าเช่าไม่โหดร้ายเจ้าของ เป็นมิตรห้องเล็กแต่มีแสงแดดมะลิหัวเราะ เมื่อเห็นหน้าต่างบานใหม่น้องอรุณคลานบน พื้นสะอาดอย่างปลอดภัยชัยวัฒน์ไปส่งพวก เขาในวันย้ายบ้านเขาไม่ยกของหนักเพียงยืน มองจากข้างๆอย่างเคารพเส้นแบ่งคุณทำได้ดี แล้วเขาพูดเบาๆซูด้าพยักรักหน้าถ้าไม่มี คุณฉันคงไม่กล้าขนาดนี้คุณกล้าอยู่แล้ว ครับเขาตอบผมแค่เตือนให้คุณจำเย็นวันนั้น ทั้งสามคนนั่งกินข้าวบนพื้นห้องใหม่มะลิ วางดอกไม้เล็กๆในแก้วน้ำบ้านใหม่ของเรา เด็กหญิงประกาศซูด้ามองลูกด้วยหัวใจที่ เต็มไปด้วยความหวังเธอรู้ว่ายังมีวันที่ ยากรออยู่แต่วันนี้เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าการรับความช่วย เหลือไม่ใช่ความอ่อนแอและการให้โดยไม่ เหยียบย่ำคือความเข้มแข็งที่แท้จริงเช้า วันหนึ่งในฤดูหนาวอ่อนๆแสงแดดลอดผ่าน หน้าต่างบานใหม่ของห้องเช่าซูด้าตื่นขึ้น พร้อมกลิ่นอากาศสดใสเธอลุกไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆมะลิยังนอนขดอยู่บน ที่นอนน้องอรุณขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะส่ง เสียงอ้อแอซูด้ายิ้มเธอไม่รีบเร่งเหมือน แต่ก่อนวันนี้เป็นวันหยุดของร้านเบเกอรี่ วันที่เธอตั้งใจจะใช้เวลากับลูกๆอย่าง เต็มที่เธอชงนมให้น้องอรุณอย่างใจเย็นเท นมตามสัดส่วนที่ถูกต้องทุกช้อนร้อนทุกหยด คือความมั่นใจที่เธอไม่เคยมีมาก่อนมะลิ ตื่นขึ้นมาเดินมาช่วยจัดโต๊ะเล็กๆแม่วัน นี้เราจะไปไหนไหมซูด้าคิดครู่หนึ่งไปสวน สาธารณะกันไหมลูกเด็กหญิงยิ้มกว้างเยที สวนสาธารณะเด็กๆวิ่งเล่นเสียงหัวเราะลอย อยู่ในอากาศซูด้านั่งมองจากม้านั่งไม้มือ กวดเข็นของน้องอรุณเบาๆเธอมองภาพ ครอบครัวอื่นๆแล้วนึกถึงวันที่ตัวเองเคย ยืนอยู่หน้าชั้นนมในซุปเปอร์มาร์เก็ตความ รู้สึกอับอายวันนั้นเหมือนภาพไกลแต่บท เรียนยังชัดเจนเธอรู้แล้วว่าศักดิ์ศรีไม่ ได้มาจากการไม่ต้องการใครแต่มาจากการลุก ขึ้นสู้ในแบบของตัวเองเสียงโทรศัพท์ดัง ขึ้นเป็นข้อความจากชัยวัฒน์วันนี้ผมมีงาน เปิดโครงการใหม่ถ้าคุณสะดวกผมอยากให้คุณ มาเล่าเรื่องสั้นๆให้ผู้เข้าร่วมฟังไม่ ต้องยกย่องใครแค่เล่าความจริงซูด้ามองลูก แล้วพิมพ์ตอบได้คาถาเล่าเพื่อให้คนอื่นมีกำลังใจบ่ายนั้นห้องประชุมเล็กๆเต็มไป ด้วยผู้คนชัยวัฒน์ยืนอยู่มุมห้องไม่เด่น ไม่ออกหน้าเขามองซูด้าก้าวขึ้นไปยืนหน้า ห้องเธอสูดลมหายใจมือประสานกันแน่เล็กน้อยก่อนจะเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย เธอเล่าเรื่องการเลือกในวันที่ยากการยอม รับความช่วยเหลือโดยไม่เสียศักดิ์ศรีและ การส่งต่อเมื่อมีโอกาสเธอไม่เอ่ยชื่อใคร เธอไม่กล่าวถึงเงินเธอกล่าวถึงความเชื่อ ใจในมนุษย์เสียงในห้องเงียบผู้ฟังหลายคน เช็ดน้ำตาอย่างไม่รู้ตัวเมื่อเสียงปรบมือ ดังขึ้นซูด้ารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ชัยวัฒน์พยักหน้าให้เธอจากระยะไกลแววตา นั้นบอกว่าคุณทำได้หลังงานทั้งสองยืนคุย กันสั้นๆผมขอบคุณคุณชัยวัฒน์พูดคุณทำให้ โครงการนี้มีความหมายซูด้าส่ายหน้าท่าไม่ มีวันนั้นฉันก็คงไม่มีวันนี้เราต่างช่วย กันคนละนิดไม่กี่สัปดาห์ต่อมานารีจากซุปเปอร์มาร์เก็ตย้ายงานมาร่วมโครงการ บริการลูกค้าเธอเล่าให้สุดาฟังถึงวันที่ เธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดวันนั้นทำให้ฉัน ตัดสินใจว่าจะไม่ยืนดูเฉยๆอีกนารีพูดด้วย รอยยิ้มสมคิดเองก็เปลี่ยนไปเขาเริ่มจัด มุมบริจาคอาหารจำเป็นในร้านและฝึกพนักงาน ให้สื่อสารด้วยความเคารพมากขึ้นเขาไม่ ประกาศความดีแต่ผลลัพธ์ค่อยๆ ปรากฏคืน หนึ่งซูด้ากลับบ้านช้ำลีนั่งรอพร้อม สมุดเล่มหนึ่งแม่หนูเขียนอะไรให้ในสมุดนั้น เป็นจดหมายตัวอักษรเด็กๆถึงคนใจดีทุกคน ขอบคุณที่ช่วยแม่หนูสัญญาว่าจะช่วยคนอื่น เหมือนกันซูด้ากอดลูกแน่นน้ำตาไหลอย่าง เงียบงันน้องอรุณหัวเราะเสียงใสเหมือนรับ รู้ความอบอุ่นในห้องเล็กๆนั้นเวลาผ่านไป อีกปีร้านเบเกอร์ขยายสาขาซูด้าได้รับ โอกาสดูแลทีมเล็กๆ เธอสอนน้องใหม่ด้วยความ อดทนแบบที่เธออยากได้รับในวันแรกมลเรียน เก่งขึ้นช่างสังเกตเหมือนเดิมแต่หัวใจ แข็งแรงกว่าเดิมน้องอรุณเว้าเดินได้มั่นคง เสียงหัวเราะของเขาเติมเต็มทุกมุมบ้านวัน ครบรอบการจากไปของปรีชาชัยวัฒน์พาสุดา และเด็กๆไปวัดเล็กๆเขาวางดอกไม้หน้าโต๊ะ บูชาพ่อครับวันนี้มีหลายคนที่ไม่ต้องอาย เหมือนพ่อวันนั้นเขาพูดเบาๆซูด้ายืนข้างๆ เธอไม่รู้จะพูดอะไรดีนอกจากยิ้มให้กับ ความเงียบที่มีความหมายมาลีไหว้ด้วยท่าทาง จริงจังน้องอรุณจับชายเสื้อแม่แน่นขากลับ ชัยวัฒน์หยุดรถหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่ง เดิมผมอยากเข้าไปซื้อของเขาพูดซูด้าพยักหน้าทั้งสามเดินเข้าไปภาพเดิมๆกลับมา ปรากฏแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมชั้นนม ยังอยู่ที่เดิมแต่วันนี้ซูด้าไม่ยืนลังเล เธอหยิบอย่างมั่นใจมาลิ ช่วยถือน้องอรุณยิ้มให้แสงไฟที่แคชเชียร์ เด็กสาวคนหนึ่งยิ้มให้ทั้งหมดพอดีค่าคำเดิมในวันก่อนกลับมีความหมายใหม่สุดา ยิ้มตอบขอบคุณค่าขณะเดินออกจากร้านสุดา เห็นแม่คนหนึ่งยืนหน้าชั้นนมสีหน้าลังเล คุ้นตาเธอหยุดเดินหัวใจเต้นแรงเธอหันไป มองชัยวัฒน์เขาพยักหน้าเล็กน้อยไม่ได้ สั่งไม่ได้เร่งเพียงเปิดทางซูด้าเดินเข้า ไปใกล้พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนถ้าคุณไม่ รังเกียจวันนี้ฉันขอช่วยนะคะแค่วันนี้ แม่คนนั้นชะงักก่อนจะพยักหน้าน้ำตาคลอ ซูด้ายิ้มเธอรู้ดีว่าความช่วยเหลือที่แท้จริงต้องไม่ทำให้ใครรู้สึกต่ำกว่าเมื่อ ทุกอย่างเสร็จสิ้นทั้งสามออกมายืนรับลม เย็นชัยวัฒน์มองภาพตรงหน้าความทรงจำวัน แรกซ้อนทับกับวันนี้อย่างสมบูรณ์เขาไม่จำเป็นต้องติดตามใครอีกแล้ว เพราะเมล็ดพันธุ์ได้เติบโตและออกดอกด้วยตัวเองซูด้ามองท้องฟ้าสูดลมหายใจลึกขอบคุณนะคะสำหรับ วันที่คุณไม่หันหลังชัยวัฒน์ส่ายหน้า ขอบคุณคุณที่สอนให้ผมหันหน้าเข้าหามนุษย์ อีกครั้งมะลิหัวเราะน้องอรุณปรบมือโลกยังคงไม่สมบูรณ์แต่ในช่องว่างเล็กๆระหว่าง ความขาดแคลนและความหวังมีความเมตตาที่ส่ง ต่อได้และนั่นเพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตทีละคนทีละวันตลอดไป